ซีซั่น9ทุกคนชื่อว่า Pre Season นะครับ bro 30 เลเวลแชทซีซั่น9นะครับซีซั่นสุดท้ายนะ my G ชื่อว่า Pre Season นะครับ bro let's go ทุกคน มาดูกัน bro มาดูกันมาดูกันครับทุกคน ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแชทมาลุ้นกันครับ bro ว้าว Pre Season my G รางวัลเลเวล1เป็น83คูณ3เลเวล2 84คูณ2 what the heck EA แล้วก็80คูณ10นะครับ แล้วก็ได้โชกุนมานั่งเท่ๆ my G แล้วก็ 85คูณ2สำหรับเลเวล5นะ bro เอาจริงที่ไม่ได้ตื่นเต้นเลย bro ซีซั่นนี้อยู่ 27 วันนะครับแชท ว้าว นี่มันเริ่มใหม่ปะเนี่ย ซีซั่น7 85คูณ3 85คูณ4 83คูณ10 ไม่มีตัวพิเศษแจกเลยเหรอ bro 82คูณ20 86คูณ2 85คูณ5ว้าว what a season my G all the way down pack เหรอ ไม่มีแพ็คไหนตื่นเต้นเลย bro เอาจริงก็เราเคยเปิดกันมาหมดแล้วทั้งนั้นเนาะ 85คูณ10 84คูณ20เลเวล25 ก็เคยเปิดกันหมดแล้ว bro 88คูณ3 88คูณ5แล้วก็โรนัลดินโญ่ dupe for me my G โฮใครที่ยังไม่เคยได้ R10 my G level 30 bro W dude นะครับผม <laughs> R10 ตัวที่ 4 รอผมอยู่ bro R10 ตัวที่ 4 รอผมอยู่แชท Thank you EA I love you so bad my G What a season ดูตื่นเต้นสุดๆเลย bro อู้ซีซั่น9 ผมมีpassion มากๆในการกายซีซั่น9 bro ว้าว Objective มีอะไรมาหรือยัง Seasonal ใช่ไหม Seasonal มีแค่ Puff Collection เหรอ แจกน้องแมวพัฟ <laughs> What the Labubu for you EA น้องพัฟใครแคร์ my G เตรียมไว้10 player pick เลยเหรอ ไอชูบ You work so hard my G working so hard bro ว้าว10 PP bro Let's go bro let's go 10 PP dude for him Let's go แบ่งชุบเชฟเชงโก bro เลือกซัมบอต้าไหมล่ะ เชว่าตัวแรก my G One of three 92บวก โอ้ Road to เวอร์จิลฟันได dude This guy อยากได้เวอร์จิลฟันไดมาก ๆ bro อูกาเต้ว่า GGMU GGMU bro อูกาเต้ อูอูกอนซาเลส dude กอนซาเลส another one อู้บูโน่โฟนัน bro โอ้โบเลือกโบจ้าว่ะ โบเลือกโบจ้าว่ะ โอ้โหเฮียบูโน่อะไรขนาดนั้นนะเพื่อนพอก่อน love love bro วอลละอเมริกาวอลละอเมริกาใต้ pick for you my G อเมริกาใต้ตีลี่เหรอเลือกเฉพาะแค่ blue เหรอโอ้โจชัวโจชัวคิมมิดแชทโจชัวคิมมิดโจชัวคิมมิด dude เฮียแชทผมเริ่มเห็นเค้าลางของกลิ่นบาร์บีคิวแล้วอ่ะ bro ผมเริ่มเห็นเค้าลางของบาร์บีคิวแล้วว่ะแชท อ๋อ get เคิร์ก bro get เคิร์กแล้วเขาทำอะไรครับ my G 97 Quick Sell dude Quick Sell Master my G ฟุตตี้การันตี AKA ฮาเวียมาสเซราโนมาลาเซียเหรอ GGMU dude <laughs> Yes 94คูณ3ทุกคน แพ็คนี้โคตร outdate แล้วอะ bro จริงนะ ถ้าเกิดจากใจเลยแพ็คนี้มันแบบ outdate จัดๆอะคือแบบ โอ้โห คุณต้องได้ W จริง ๆอะได้วาเวเด้ยัง L อะตอนเนี้ย bro โอ้ oh my god บอกเลยว่ายับ bro ยับ ได้วาเวเด้ยังไม่ W อ่ะตอนเนี้ยแพ็คเนี้ย4ล้าน coin for him bro บาบาบู bro let's go คาราฟิโอลี่แชท another one โอ้โหเคิร์ก get เคิร์ก bro ขอให้โชคดีแชท ว้าว โซเพนอาดามาไอคอน bro ขอได้อาร์นายแชท เจอทุกวันอะเจอทุกวันเนี่ยจันทร์ยันศุกร์อะโอ้ Let's freaking go dude เอาเว้ยอเมริกาใต้ my G จอห์นสันก่อน 96 แชท มี potential bro มี potential แล้วเป็นตัวโซ่ bro โซซัวโซ ไม่ใช่จอห์นสันด้วยเหรอเนี่ย ผมคำนวณผิดแต่ได้ไหมจี get เคิร์กเดิร์ดการันตีเปเล่ my G 97 บวก bro 97 บวก ต้องรอลุ้นไส้ในแชทโมเซลาชีต for the first one bro for the first one แชท มอเซลาชีต first one for you และโจเดทุกคน โจเดวิด โอ้โหโอ้โอ้เดิร์ดถ้ามันไม่โผล่หน้าแรกคือแตก โอ้โหโตดีโบเลนาร์ดขอบคุณมากครับไมจี ว้าว ขอบคุณมากครับ เชฟเชงโก้ moment ของนายเพื่อน Here we go Oh my god เทรนโบ ดูเทรน so rare แต่โบมีแล้วอะ300 FC point theory dude โอ้เพเลสที่ get เคิร์ก one of five my G โลวัตกาแทเซเกน oh my god แชท no dupe โบ W เป็นไปได้ไงที่โบไม่ได้ dupe วะ another icon แชท เฮ้ย ผมอยากเห็น R9 อ่ะ ผมจะได้แบบมีความเชื่อไง 94คูณ3 here we go dude Alright แชทได้ PTG เยอรมันโบเฮ้ย เฮ้ย rate สูงมากโบ 98 ปะเฮ้ย เฮ้ย ขออย่าแยนโอบล็อก เฮ้ย โบ กูว่าเปดี้แน่เลย <laughs> โอ้โห what a T4 for you my G. <laughs> What a yellow T4 for you dude around the world T4 โบ W นะเว้ยเอาจริงยกเว้นถ้าโบไม่ชอบมันแต่มัน W แชทผมมีดวงของโบจะโชคดีไงไม่รู้ว่ะ สีเขียว my G มีสิทธิ์เป็นซาลิบาเทียเตอร์ 94แชทมีสิทธิ์เก๊กคุกสูงมาก แต่ถ้าเกิดพลิกมาเป็นซาลิบาโบคือเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ราคาค่ะ ราคาค่าตีรี่โบ แสดงว่าอยากได้ลูกากูมากสินะหมอก <laughs> แสดงว่าท่านอยากได้ลูกากูมากสินะพี่พิมพ์ราคาค่าอะไรนะอู้โบเลือกกองเต้ที่มันซ้ำมาเหรอ หรือโบมีขายได้เฮียกองเต้ for passion แชทเขามองข้ามอีริกเซนไปเลยโบการันตีฟุตตี้แพ็กแชทหูแลมโบแรมโบรัตตะอนาตะวันแชท94คูณ3โบคาดิโอกลูเหรอสโตแพ็กเหรอแชท What a passion for you my G หอยบอย W my G What a passion for you โปรตุเกสทุกคน CDM โอเค รูเบนเนฟ92ทีบอกนี่ เตรียมตัวเลยเพื่อนแรดฟอร์ดอยู่ข้างใน เตรียมตัวเลย my G แรดฟอร์ดรออยู่ เบกซีดาน เย้ deserve โบ deserve แชทซีซูโบซีซู for him ซีซูW โบ650,000บักซีดานโบ let's go dude มาซานโชหรือดักลานโลย for rotation dude whatever you want เลย AKA กูขอโทษแล้วหรือโบจะ AKA แฟนเลมันไหมจีขนาดนั้นเลยอ่ะ นี่มูซาวาทาไหมจีมูซาวาทา dude another one อู้ GGMU dude ผมไม่รู้โบแฟนที่ไหนแต่ว่า GGMU ไหมจีที่พิโก้ครับ ว้าว GGMU again ไหมจี GGMU again ครับ เข้า Discord เลยครับคุณ CEO another one อู้หุยโห เจียถ้ายอมไปสักอีกสักเดือนที่แล้วนะ แพ็คนี้โคตร W my G โอ้ เฮ้ย เอาจริงดีมากเลยนะ แต่มันแบบ all fodder ซีซั่นนี้อย่างน่าเบื่อ ก็รอไปเล่นภาคหน้า my G มันก็จบแล้วครับแชทมันจบแล้วครับ 10 W my G so rare 10 so rare dude เวนเดลโค ได้ KM9 dupe tradable bro โอ้โห W Finance for you my G เจ้าแพ็คนี้มันมีแค่โรดิโก้ใช่ปะที่เป็นตัวแบบนำทัพอะไอตัวสีเนี้ย ตัวสี เออ <laughs> เทเลซี่ผมมาแล้วครับ พี่ๆคิดถึงผมไหมครับ อยากเห็น W อะ นบ วอลละ5 ล้าน coin for him สีแดงเหรอ มีสิทธิ์เป็นโคพาเมอร์ใช่ปะ เวอร์จิลฟันไดด้วย ไอเฮียแล้วไงโบ เอาแล้วไงแชท เอาแล้วไง โบปิดทำไมอะ <laughs> โบปิดทำไม <laughs> เอาจริงก็ not bad ไหมจีสโตแพ็กอะไรผมก็ดูได้หมดอะไหมจีผมชอบไปแล้ว ต้องแชทชอบ94คูณ3แชท EA Golden Boy ไหมจี <laughs> มีแค่โรดิโก้ can save you right now ไหมจี get เคิร์กฟูมิลาน for him เหรอ W ดอนนาลูน่าไหมดอนนาลูมาไหมจี what a passion bro ฟูมิลาน dude เขาต้องการเตโอมากโบแต่เขาไม่ได้เตโอแชท650,000 coin bro แพ็คนี้บักเตโอไหมจี โอ้ ไม่ใช่ เตโอโบเตโออยู่ข้างใน เตโออยู่ข้างใน เกตเคอร์อ้าวโบจะเปิดแพ็คนี้เอาเตโออย่างเงี้ยเหรอ โอ้ไม่นะ650,000แชท โบต้องการเปเล่แหละ ถ้าขนาดเนี้ย อ้อ อ้ออ้อ อ้อโบ เกตเคอร์ ภาพชัดมากอะโบ โอ้ The Doctor โบ The Doctor my G small W for him The Doctor โบ เทิร์ก 98โรนัลโด 99 ซอนเฮิงมิน R10 JC กุลิตเบคแฮม 99 ฟันได 98 เออร์นันเดส 98 ซาลิบา 96 คาฟูโบ What a meta for him my G แสงสว่างขนาดนี้โบ สว่างมากโบดูรู้เรื่องวะเนี่ย สว่างพอที่จะเห็น แยนโอบล็อก aura account เหรอแชทโอ้ aura account my G สว่างมาก my G This guy stay shy อ่ะโอ้ so rare โบดาวไม่อยู่แชทต่ำๆตรงนี้เป็นล้านอ่ะตัวเนี้ยผมบอกให้ โอ้โห so rare my G W O Y N W A icon for him แชทเฮิร์ก AKA อะไร my G อ๋อยออันนี่อ่ะ มันมีแฮนเซนใช่ไหม แต่แบบไม่ใช่แล้วแหละ มัน LB อ่ะ Here we go โบ อู้ อ๋อทำไมมันเลือกผิดทีมวะโบ